สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้นะคะ ก็สืบเนื่องมาจากกรณีของคุณเฉินเฟยอี้เมื่อวานนี้นะคะ ก็ยังมีเรื่องราวที่สืบเนื่อง แล้วก็มีข่าวลือเยอะแยะนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่ายังไม่มีการคัดกรองว่าอันไหนเป็นข่าวจริง เป็นข่าวลวง เป็นข่าวปลอมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกแบล็กเมลมานานแล้วนะคะ เป็นเวลากว่า สอง ปี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีผู้หญิงคนหนึ่งพยายามจะไถเงินอยู่แล้ว หรือว่าอะไรก็ตามมีเยอะแยะไปหมดนะตอนนี้นะคะ เอาเป็นว่าอันนั้นปล่อยให้ข่าวก็ถูกตีละเลงไปก่อนละกันค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ ประเด็นที่หวานอยากจะพูดถึงก็คืออ่าแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะเนี่ยมันจะทำให้เส้นทางในวงการบันเทิงจีนของเอ่อคุณเฉินอี้เฟยเนี่ยต้องสะดุดลงอย่างถาวรเลยหรือไม่นะคะ หลังจากที่เกิดประเด็นร้อนไปสดๆร้อนๆเลยค่ะก่อนอื่นนะคะมารู้จักกันก่อนนะคะ คุณเฉินเฟยวี่เนี่ยก็เกิดในปีแบบ สองพัน ค่ะ เป็นลูกชายคนที่สองนะคะ ของท่านผู้กำกับผู้ยิ่งใหญ่นะก็คือเฉินไข่เกิดนะคะ แล้วก็ดาราอดีตอดีตดาราสาวสวยนะคะ คุณเฉินหงค่ะ ซึ่งณปัจจุบันนะคะ คุณแม่นะคะ <laughs> เรียกคุณแม่ คุณแม่เฉินหงก็ไม่ได้ไม่ได้ที่จะมาโลดแล่นอยู่ในหน้าจอแล้วนะคะ ถือว่าเป็นอดีตละกัน แต่ว่าคุณเฉินหงสวยมากๆเลยนะคะนี่ค่ะคุณเฉินเฟยอี้เนี่ยยังมีพี่ชายนะคะ คนหนึ่งชื่อว่าเฉินหยวนนะคะ เพียงแต่ว่าครอบครัวนี้ก็คือมีคุณเฉินเฟยอี้เข้ามาในวงการบันเทิง โดยการให้การสนับสนุนอย่างอย่างเต็มที่นะคะ จากคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ ส่วนคุณเฉินหยวนซึ่งเป็นพี่ชายคนโตนั้นนะคะ ก็เหมือนกับว่ามีทรัพยากรเรื่องราวของความสูงแล้วก็ความหล่อนะคะ ก็คือก็คือน้อยกว่าน้อยกว่าผู้เป็นน้องชายนะคะ ทางครอบครัวก็เลยเออให้คุณเฉินเฟยอี้เข้ามา แต่จริงๆแล้วหวานมีรูปมาฝากด้วยนะคะสำหรับรูปคุณเฉินหยวนค่ะ เป็นผู้ชายที่น่ารักแล้วก็ดูใจดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูรูปในคลิปไปเรื่อยๆนะคะ เอาเป็นว่าค่ะทรัพยากรนะคะของเฉินเฟยอี้เนี่ยก็ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์นะก็ถือได้ว่ารูปลักษณ์เนี่ยพร้อมนะคะ ส่วนเรื่องฝีมือก็ต้องมาฝึกนะคะ ฝึกปรือในวงการ คือมารับประสบการณ์จริงนั่นแหละค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะ ก็คุณเฉินไข่เกอก็สนับสนุนนะคะ ลูกชายคนนี้ให้เข้าสู่วงการตั้งแต่ตอนที่อายุ สิบ ขวบแล้วนะคะ ก็มาเล่นนะคะ บทแบบว่าเป็น ตอนนั้นเป็นฮ่องเต้ตอนเด็กเนาะ หวานมีรูปมาฝากด้วยนะ <laughs> น้องเฉินเฟยวี่นะคะ อ้วนตัวกลมเลย แต่ว่าก็มีเขาของความหล่อมาตั้งแต่เด็กๆตอนอายุ สิบ ขวบแล้วนะคะจากนั้นนะคะในปี สองพันสิบ เนี่ยก็ตอนนั้นก็ยังอ้วนอยู่เล็กน้อยแหละ แต่ว่าก็ปรากฏตัวขึ้นมาใน เรื่องภาพยนตร์นะคะ เรื่องต่อมาของคุณพ่อของเขานั่นแหละนะคะ เพราะว่าคุณเฉินไคเกอเป็นผู้กำกับนะคะ ก็เก็บประสบการณ์ในวงการภาพยนตร์มาก่อนเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ได้รับการศึกษาระดับมัธยมปลายในต่างประเทศค่ะ แล้วก็เดินทางกลับมายังประเทศจีนนะคะ เพื่อที่จะมาเนี่ยเข้าเป็นแบบว่าอาชีพนักแสดงเลยนะคะ คือเข้ามาในวงการบันเทิงอย่างเต็มตัวค่ะ และในระหว่างที่ถ่ายทำนะคะ เรื่อง The Legend of the Demon Cat นะคะ ของคุณเฉินไคเกออีกเช่นเดียวกันในปี สองพันสิบหก เนี่ย ณ ตอนนั้นนะคะ น้องเขาอะน้องเฉินเฟยวี่ก็อายุประมาณ สิบหก ปีนะคะ ก็ทำงานเป็นผู้ช่วยผู้กำกับค่ะ ก็หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นผู้ดูแลเจ้าแมวดำที่ต้องเข้าฉากด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการเรียนรู้นะคะ ซึ่งมีเหมือนกับคนที่จับมือสอนน้องเลยดีกว่านะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆค่ะ ต่อมานะคะ น้องเขาก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมนะคะ แสดงอย่างเต็มตัวละเป็นพระเอกนะคะ ก็แสดงคู่กับน้องโอหยางนานาค่ะ ในเรื่อง Secret นะคะ Secret Fruit นั่นแหละ ก็รับเป็น เรียกได้ว่าเป็นพระเอกเรื่องแรกเลยนะคะ ซึ่งก็พระเอกก็จะเป็นนักเรียนมัธยมปลายค่ะ <laughs> เรื่องนี้ก็ใสๆอยู่นะคะ เรื่องนี้หวานไม่เคยดูนะ เพื่อนๆมีใครเคยดูบ้าง ก็สามารถจะคอมเมนต์มาบอกหวานได้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง จากนั้นนะคะ เขาก็เริ่มมีคนจับแบบว่าจำหน้าได้ เพราะว่าก็มาออกรายการแบบ เรียลลิตี้โชว์ วาไรตี้บ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ Familiar Taste ซึ่งก็ออกมากับคุณพ่อคุณแม่ของเขานะคะ ก็คือคุณเฉินไข่เกอแล้วก็คุณเฉินหงนั่นเองค่ะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยปูทางให้สุดๆเลยนะคะ สำหรับเส้นทางบันเทิงนะคะ <laughs> คือ คือมาแบบ มาแบบสวยๆนะคะ เรียกได้ว่าคุณเฉินเฟยอี้นี่มาแบบสวยๆค่ะซึ่งนะคะในเรื่องที่คุณเฉินเฟยอี้เล่นเป็นพระเอกเรื่องแรกเนี่ย Secret Food นะคะ คุณพ่อก็มีไปเยี่ยมที่กองถ่ายบ้าง แล้วก็รวมทั้งมีเขียนโน้ตด้วยนะคะ ให้กำลังใจลูกชายอะไรแบบนี้นะคะ ว่าประสบการณ์ในตอนอายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับลูกนะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือหมายความว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วในวงการบันเทิงนะคะ เพราะว่าได้แสดงอย่างเต็มตัว แล้วก็เป็นพระเอกอย่างเต็มตัวเรื่องแรกด้วยค่ะแล้วจากนั้นนะคะก็คือมีตามบทสัมภาษณ์หรือว่าเรื่องราวสื่อต่างๆที่ออกมาเกี่ยวกับคุณเฉินไข่เกอนะคะ แล้วก็คุณเฉินหงเนี่ยเขาก็มักจะสั่งสอนนะคะ ให้คำสอนคำเตือนลูกชายมา แล้วก็มีคำขวัญต่างๆนะคะ ให้ลูกมาเป็นระยะระยะนะคะ แล้วก็มีแบบให้แบบออกสื่อมาด้วยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะก็ได้มีโอกาสค่ะเข้ามาร่วมงานในซีรีส์ที่เป็นโปรเจกต์ S บวกนะคะ อย่างเรื่อง เอฟ วัน Night นะคะ เรื่องนั้นก็โด่งดังเนาะเข้ามาในไทยด้วย แล้วก็มีคนติดกันอย่างจริงๆจังๆติดมากๆ เอาเป็นว่าน้องเฉินเฟยวี่ก็ระเบิดขึ้นมาเลยนะคะ คำว่าระเบิดก็คือเอ่อดังดัง ดังขึ้นมานะคะ แล้วก็มีกลุ่มแฟนคลับในประเทศไทยที่หนาแน่นมากยิ่งขึ้นค่ะซึ่งเรื่องนั้นนะคะ นอกจากที่จะมีคนรู้จักเขาแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่ใช่ว่ารู้จักแล้วจะต้องชอบเขาหมดทุกคน เพราะว่าก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องทักษะการแสดงนะคะด้วย แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ณ จุดนั้นนะคะ ก็จริงๆน้องเขาเนี่ยมีข่าวลือ มันก็เป็นข่าวลือในจีนว่าจะได้รับรางวัลนะคะ รางวัลใหญ่ๆอะไรแบบนี้ แต่เนื่องจากก็มีกระแสนะคะ จากชาวเน็ตก็ขึ้นมาว่า เอ้ย มันยังไม่ถึงมั้งไอ้รางวัลแบบนั้นนะคะ ก็กลายเป็นว่าในจุดนะคะ รางวัลแรกที่น้องเขาได้รับก็จะเป็นเหมือนกับรางวัลสำหรับนักแสดงหน้าใหม่นะคะ ในในแบบงานพิธีที่ยิ่งใหญ่นะคะ ฮวาติงนะ ฮวาติงอวอร์ดนะคะ ซึ่งก็ได้มานะคะสำหรับเรื่องนั้นค่ะแล้วต่อมานะคะก็มีละครที่น้องเขาเป็นพระเอกมาเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น The Best of Us นะคะ แล้วก็เรื่องที่เพิ่งจบไปใช่ไหมคะ อะไรนะไฟแช็ก แล้วก็ชุดเจ้าหญิงด้วยเนาะ ก็ต่อมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าก็พัฒนาฝีมือนะคะ อยู่ในวงการบันเทิงมาเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าดวงตาการแสดงนะคะ ก็ไม่เป็นธรรมชาติแบบที่พวกเราเคยเจอมาแล้ว คำว่าเป็นธรรมชาติของแอดวานคือไม่แข็งนะคะ เป็นก้อนหินเป็นต้นไม้อะไรอีกแล้ว เพราะว่าน้องเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆทีเดียวเลยค่ะ ก็ถือได้ว่านะคะ น้องเขาอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างรุ่งเรืองทุกปีนะคะ มาเป็นเวลา ห้า ปีแล้วค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องมีการพ่วงคำว่า ได้รับการสนับสนุนจากคุณพ่อของคุณแม่ของเขามาด้วยนะคะ เพราะว่าปูทางมาอย่างสวยงามให้กับเฉินเฟยอี้ในการที่จะรับนะคะ โปรเจกต์ใหม่ๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆในวงการบันเทิงได้ก็เนื่องจากว่า connection ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะต้องมีต้องมีชื่อของคุณเฉินไข่เกิดแล้วก็คุณเฉินหงมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งนะคะ ณ ปัจจุบันอย่างเมื่อวานนี้ได้มาเจอนะคะ เผชิญหน้ากับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ ก็ถือได้ว่าน่าจะเป็นจุดนะคะ ที่คุณเฉินเฟยวี่เนี่ยจะได้เข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ประสบการณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าการที่จะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีบริษัทเอเจนซี่คือมีมีสตูดิโอที่แข็งแรงนะคะ มีทีมผู้ร่วมงานที่แข็งแรงแล้วเนี่ย แต่ว่าสิ่งนะคะ สิ่งที่มัน สิ่งที่เป็นตัวเราจริงๆ สิ่งที่เป็น personal นะคะ ส่วนตัวจริงๆเนี่ยก็ต้องดูแลรักษาภาพลักษณ์อย่างดี ซึ่งก็มีนะคะ มีการพูดพูดกันเยอะแยะสำหรับกูรูบันเทิงในประเทศจีน รวมทั้งหวานว่าพวกเราด้วยก็น่าจะจะคิดนะคะ ถึงจุดนี้ของน้องเฉินเฟยอี้ว่าน้องเขาก็คงจะแบบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แบบก้าวกระโดดจริงๆนะคะ หลังจากเหตุการณ์นี้นะคะ ก็อายุณปัจจุบันนะคะ ของน้องเฉินเฟยอี้ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ปีนะคะ ถือว่ายังยังเด็กมากๆในวงการบันเทิงเช่นเดียวกันนะคะผลกระทบนะคะที่เกิดจากเรื่องภาพลักษณ์เมื่อวานนี้นะคะก็ทำให้มีหลายๆแบรนด์เหมือนกันที่แบบว่าออกมาประกาศตัดความร่วมมือไปเลยเนื่องจากว่าตัวที่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะก็คือคุณเฉินเฟยอี้นี่มีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีออกมาอุ้ยบางแบรนด์เร็วมากๆเพื่อนๆเร็วๆนะคะออกมาประกาศก็เร็วแล้วก็มีละครบางเรื่องก็ประกาศออกมาก็เร็วๆว่าจะไม่ได้มีโอกาสแบบว่า on air อีกแล้วนะคะซึ่งจุดนี้ก็ทำให้เสียใจจริงๆค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากูรูวงการบันเทิงจีนเนี่ยเขามีการวิเคราะห์นะคะเส้นทางชีวิตของคุณเฉินเฟยอี้ในวงการบันเทิงเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะก็คือณจุดนี้นะคะก็ทุกอย่างมันอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายแล้วสำหรับผู้ที่เผยอะไรเป็นต้นเหตุนะคะเป็นต้นตอของไอ้ภาพพวกนั้นนะคะก็น่าจะเป็นไอ้เจ้าปาปาราซี่หยางหยางนั่นแหละนะคะแล้วก็ขอให้อีกคนหนึ่งโดนไปด้วยนะคะปาปาราซี่จางนะคะโดนไปด้วยกันเลยนะกันไอ้เจียงเจียงหรือจาง จอจานกูรูบันเทิงนะคะเขาก็วิเคราะห์กันว่าก็นี่แหละค่ะจุดที่หนึ่งเลยนะคะกลับมาได้อีกแน่นอนสำหรับน้องเฉินเฟยวี่นะคะเพราะว่าแบ็คดีมากๆไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ครอบครัวนี้คือเป็นครอบครัวศิลปินทั้งครอบครัวที่ร่ำรวยแล้วก็ทรงอิทธิพลในวงการบันเทิงจีนมากแล้วก็จริงๆแล้วนะคะก็มีเรื่องราวที่อย่างที่หวานเล่าไปว่าคุณพ่อคุณแม่มักจะมักจะปลูกฝังเขาเป็นอย่างดีอ่ะเอาง่ายๆค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็ทุ่มเทให้ลูกๆหมดน่ะนะคะ ดังนั้นนะคะไอ้ไอ้ภาพที่มันหลุดออกมานี่ก็คงทำให้ทำให้ครอบครัวได้ตระหนักอะไรมากยิ่งขึ้นแล้วก็พยายามที่จะ ดูแลรักษาคือต่อไปนี้มันคงจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วเอาง่ายๆนะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะ concern มากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็รวมทั้งตัวของน้องเฉินเฟยอี้ด้วยนะคะก็ทั้งสองท่านนะคะหรือว่าคือเป็นปกติของคุณพ่อคุณแม่เนาะก็อยากที่จะให้เห็นลูกชายประสบความสำเร็จอย่างจริงจังนะคะเพราะฉะนั้นด้วยจุดนี้ก็เป็นไปได้อย่างสูงว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ต้อง เตรียมเตรียมพร้อมไว้สำหรับในอนาคตนะคะอาจจะให้น้องหายไปสักช่วงหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาได้อีกค่ะก็เตรียมตัวให้แน่นให้ดีแล้วก็กลับมาอีกนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีการเปรียบเทียบกรณีที่เกิดขึ้นนะคะของคุณเฉินเฟยอี้กับกรณีที่เกิดขึ้นนะคะกับคู่สามีภรรยาที่แบบว่าภรรยาออกมาแฉว่าสามีนอกใจหลายครั้งเลยนะคะอย่างคู่ของคุณหวังหลี่หงนะคะกับกับอดีตภรรยาอะไรแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วนะตอนนี้นะคะก็คือทุกอย่างเนี่ยมันดูพัฒนาขึ้นมามากยิ่งขึ้นเพราะว่าคุณหวังหลี่หงก็สามารถที่จะไปเปิดคอนเสิร์ตได้ที่ลาสเวกัสแล้วนะคะแล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีจากแฟนๆเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าการการค่อยๆกลับเข้ามาแล้วที่สำคัญก็คืออดีตภรรยาก็พูดถึงว่าเขาเขายินดีให้อภัยนะคะเอาละค่ะก็มันเป็นเรื่องราวที่ใกล้เคียงกันนะคะในเรื่องของ ของประมาณเนี้ยของการที่มีภาพหลุดออกมาของการที่ถูกจับได้นะคะ แต่จริงๆแล้วจะเอามาเทียบกันเลยไม่ได้เพราะว่าน้องเฉินเฟยวี่ก็คือน้องเขาโสดอยู่นะคะ โสดโสดนะโสดเออแต่ว่าคู่นี้ก็คือมีเรื่องราวแต่ก็คือมันเป็นกรณีที่ที่ทางบล็อกเกอร์จีนหรือว่ากูรูจีนเขายกขึ้นมาเพื่อที่จะสนับสนุนเหตุผลที่ว่าน้องเฉินเฟยอี้เนี่ยสามารถที่จะกลับมาโลดแล่นได้เป็นอย่างดีในวงการบันเทิงจีนนั่นเองค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าอย่างไรบ้างเอ่ยนะคะ ก็สามารถที่จะแชร์นะคะ ความคิดเห็นมาพูดคุยกับแอดวานได้นะคะ ส่วนสำหรับหวานเองแล้วหวานก็คิดว่าน้องเขาก็ยังอยู่ในวงการบันเทิงนี่แหละค่ะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องแบบอืมด้วยด้วยคำว่าภาพลักษณ์เนาะแล้วก็มูลค่านะของของน้องเฉินเฟยอี้ที่มันมีมูลค่าแล้วมีแฟนคลับเนี่ยเยอะนะคะ เพราะฉะนั้น ผลิตภัณฑ์บางอย่างก็อาจจะเป็นไปได้ที่ที่จะต้องแบบหลุดมือไปเนาะแล้วก็โปรเจกต์บางโปรเจกต์ในช่วงนี้ก็อาจจะต้องแบบพับไปก่อนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็อายุยังน้อยเนาะเดี๋ยวรออีกสักนิดหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้ก็ผ่อนคลายแล้วก็ทำจิตใจให้เข้มแข็ง แล้วก็เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลานะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ หวานก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ ก็พบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ